ให้แม่ปั่นบ้างนี่นะ
อ้าวสวัสดีครับรีวิวหน่อยครับรีวิวหน่อยวันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
จ้าอย่ามาเบียดพี่จะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ลูก
นอนปาน
วันนี้เรามาเที่ยวบึงจระเข้นะคะ พักผ่อนนะคะ
แม่ก็ไปเล่นไปจ้า
ครอบครัวสวนเสลงลงเรือห้าคนเลยอะ ไอพ่ออะ
เฮ้ย ของสวนเสียไปแค่สี
เออใช่ใช่สวนเสไม่ใช่สี เฟมี่
อย่านับอย่านับใส่เข้าไป
เฟมี่คะไหน
ใช่ไหมโต
ตู้อยากเอาน้
หนูกลัวไหมลูกสนุกไหม
ใช่ไหม
ำ อันโด
สนุกหนูอยู่บนหัวเรือเลยบ่ลูกไหนพี่โต้ล่ะคะเหนื่อยไหม
นายเรือว่าไงนายหัวนายหัวเรือว่าไงไปทางไหนต่อ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม คนจีบคนจีบเรือเป็นไงคะ
คนไหนเรือหัวเรือไปทางไหนต่อครับ
ไปทางไหนต่อคะเฟมี่คะ
ชี้เป้าหน่อยครับไปทางไหนต่อครับ
ไปทางโน้น
โอเค
ไหนพี่กัสล่ะพี่พี่กัสหัวใจเต้นหายยังพี่กัสกลัวตกน้ำหายยังเป็นไงใจ
พันท้ายพันท้าย
ไม่กลัวแล้ว
เต้น ให้จับดูหน่อยจับดูหน่อยได้ไหม
หัวใจตึ๊ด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 
ไม่เป็นไรเรามีเสื้อชูชีพอยู่กัสก็ว่ายน้ำเป็นอยู่
เออ
เนี่ยถ้าถ้าเราตกน้ำเราเป่านกหวีดเลยปี๊ดปี๊ดเลยนะลูกนะ
ว่ายน้ำจะได้เป่าไหมล่ะ
ไหนนกหวีดไหน
ให้เห็นนกหวีดไหมไหนดูนกหวีดสิ
ไหนฮะ
แล้วมันจะเปียกเนาะกันเนาะ
ไหน ไหน อยากกินรถ
แล้วมันนกหวีดน่าอยู่
นี้ไปอยู่ตรงนี้นะเสียงหายไปเลย
แล้วคันไหนแล้ว
กินรถ
เอานกหวีดหนูไม่มีเหรอลูก
ไม่มีเลย
ของแม่มีอยู่นะ
อยากกินรถนี้ไป
เอา เอาไม่มีอ่ะ
อ๋อ
มันต้องมีนกหวีด
เอาไม่มีจริงๆด้วยของแม่ก็ไม่มี
เดี๋ยวไปตรงนั้น
เออจะเป่าเล่นไม่ใช่เป่าเล่นไม่ใช่เป่าเล่น
แหม
มันสกปรกนะลูกไม่รู้ปากใครเป็นปากใครนะ
ลูก ตรงนี้ไม่ใช่เป่าเล่นเพราะว่าอันตราย
ไหนคะ
ดูนี่ไปแล้วไปทางโน้น
ไปทางไหนอ่ะอ้าวสั่งเลยค่ะสั่งเลยชี้เลยชี้เลยค่ะ
ทางไหนลูก อ๋อ โอเคโอเค โอเคโอเค
หัวเรือชะนั่งดีๆค่ะ หัวเรือจะตกนะคะหัวเรือหัวเรือหัวเรือ
เอาตามสบายนั่งชิวๆเลยนั่งชิวๆเลย
หัวเรือระวังตกนะคะ
ทางนี้เหรอครับ ชี้เป่าแล้วพันท้ายจะโยนพาไป
ก่อนกลับเราต้องมา
ทางโน้น
โอเค
ยืนดูอะไรสักหน่อย ก่อนกลับ
เขาให้ตั้งสามสิบนาทีลูกยังยังยังไม่ไอ้นั่นเลย
อีกด้านเดียว
น้ำสกปรกลูก
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
น้ำปลาน่ะลูก
น้องก๊อตตักน้ำขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ล้อเล่นแล้วเว้ย น้ำเข้ามาเยอะๆนี่รวมรวมรวมพูด
ไม่เอานะคะ
ก็สาดน้ำเมื่อกี้
เบมี่ค่ะมองกล้องหน่อยค่ะ
พ่อเราคิดดูถ้าเกิดว่ามี
จ้าเอ
หลายเรือเกินไปไม่ใช่ว่าขี่ไปชนกันนะ
น้องเฟมี่ชอบมากเลยค่ะน้องเฟมี่บอกว่าน้องเฟมี่อยากกระโดดลงน้ำ
พอยังนี่ พอยังนี่พอยังนี่เราเนี่ย
พอแล้วกระโดดลงน้ำ
เอา
ไม่พอ
ยังไงพอ
ไปปั่นเข้าท่าไปปั่นเข้าท่าไปเดี๋ยวจะเป่าเล่นลูกนี่ผมเป่าเล่นเป่าเล่นนี่อันตรายคือ
ก็ยังไม่ได้
คือเป่าเนี่ยไว้สำหรับฉุกเฉินเท่านั้นนะลูกไม่ใช่เป่าเล่นๆ
โอเค